ที่นี่วัดสะเหลา นาก๊อกบอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
สวัสดีทุกท่านเนาะก็วันนี้ก็นั่งรอ กำหนดการเพื่อ รับโล่เกียรติคุณรางวัลโพธิธรรมจักรที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่นะก็ได้มานั่งรับลมชมวิว ที่ริมคลองแม่น้ำในตัวเมืองเชียงใหม่ ลมพัดเย็นสบายผู้คน มีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีดีนะชาวเชียงใหม่ นะก็ยังไม่ถึงกำหนดการนะก็ นั่งรอเวลารอความพร้อม ชมบ้านชมเมือง ชมประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ชาวเชียงใหม่ถึง จะเป็นการมาครั้งแรก แต่เราก็เป็นคนไทยนะก็ซึมซับวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของผู้คนที่มีอัธยาศัย น้ำใจที่ดีงามนะก็ในช่วงบ่าย ก็จะ ไปรายงานตัวลงทะเบียนเพื่อ รับโล่รางวัลเกียรติคุณเนาะ โพธิธรรมจักรเนาะที่พุทธสถานจังหวัดเชียงใหม่ นะทุกท่านก็ในช่วงบ่ายก็เชิญชมทุกท่านนะเชิญชวนทุกท่านได้ชมพิธี ร่วมกันในช่วงบ่าย นะก็ถือว่าเป็นเกียรติคุณเป็นเกียรติแก่บ้านแก่เมืองแก่วัดแก่วา แก่พุทธศาสนา แก่พุทธศาสนิกชนชาวบ้านสะเหลานาก๊อกบ้านขนุนตาวังบ้านนาก๊อกกลาง นาก๊อกตะวันออกที่ทุกคนนะเสียสละสามัคคีทุ่มเท พัฒนาวัดพัฒนาพระศาสนา จนสภาองค์กร ซึ่งอยู่ไกลนะ ก็ได้มองเห็นและก็ได้พิจารณามอบโล่นะ รางวัลโพธิธรรมจักรนะในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะทุกท่าน
ให้ เจ้าหน้าที่ได้ทำการ ATK ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ก่อนเข้าโรงงาน
คิดถึงถิ่นแดนดินอำเภอขุขันธ์บ้านเกิดฉันมี22ตำบลสาวงามนักน่ารักกันทุกคน คิดถึงหน้ามนสาวศรีสะเกษเขตลำดวน สาวกันทรารมเอวกลมจริงหน้าอนง สาวตำบลจะกงได้พบพี่ต้องเพ้อครวนตำบลใจดีดองกระเม็ดสวยจริงเนื้อนวล สาวห้วยสำราญสาวลมสักพี่อยากจับจอง นิคมพัฒนาปราสาทตะเคียนนั่นนอ ช่างงามละออกฤษณาน้องฉลองสำโรงตาเจนตะอุพี่นี้ไม้ปองห้วยเหนือหน้ามองห้วยใต้น่ารักนงคราน สาวตำบลสโนสีสะอาดน้องงามวิไล สาวตำบลปรือใหญ่เธอสวยจนเขาเล่าคานสะเดาใหญ่หัวเสืองามเหลือรำลือมานานสีตระกูลตาวานโคมเพชรงามเด็ดละออ ขันนี่นอสาวงามในทุกตำบล คิดถึงถิ่นแดนดินอำเภอขุขันธ์บ้านเกิดฉันมี22ตำบลสาวงามนักน่ารักกันทุกคน คิดถึงหน้ามนสาวศรีสะเกษเขตลำดวน สาวกันทรารมเอวกลมจินะอนง สาวตำบลจะกง
ก็ลงสู่สนาม
ได้พบพี่ต้องเพ้อครวนตำบลใจดีดองกระเม็ดสวยจริงเนื้อนวล สาวห้วยสำราญสาวลมสักพี่อยากจับจอง นิคมพัฒนาปราสาทตะเคียนนั่นนอ
ก็พอดีได้โอกาสมาที่สนามบิน
ช่างงามละออกฤษณาน้องฉลอง
สุวรรณภูมิ
สำโรงตาเจนตะอุพี่นี้ไม้ปอง
ก็ผู้คนยังไม่คึกคักเท่าไหร่
ห้วยเหนือหน้ามองห้วยใต้น่ารักนงคราน
ก็ให้ท่านได้ดูบรรยากาศ สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็ลงบันไดเลื่อน
สาวตำบลสโนสีสะอาดน้องงามวิไล
แล้วก็ตั้งใจมาแต่ก็มา
สาวตำบลปรือใหญ่
เพราะว่าอยู่แล้ว
เธอสวยจนเขาเล่าคานสะเดาใหญ่หัวเสืองามเหลือรำลือมานานสีตระกูลตาหวานโคมเพชรงามเด็ดละออ
ไม่เหมือนบ้านเรา อยู่แล้วไม่ปลอดภัยเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ พยายามที่จะหาทางกลับบ้านให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับ
ผูกขันนี่นอ
คงจะต้องไปนั่ง
สาวงามในทุกตำบล
รถที่หมอชิต เพราะว่า ส่วนนี้ก็สำคัญ ก็เลย เราต้องหาวิธีกลับบ้าน เพราะว่าอยู่นั่นก็ โควิดเยอะ ก็เลยต้องหาทางที่จะ กลับบ้านสุดท้ายมาดูเที่ยวบินที่สุวรรณภูมิก็ ไม่มีหมดแล้วที่จะไปลงที่อุบลเนาะ แล้วก็เลยพลาดโอกาสที่ดีๆไป อีกมากมาย ก็เราจะต้องกลับไป ที่หมอชิตเพื่อเดินทางกลับบ้านต่อ นี่ก็บรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ เนาะ ก็จะหาหนทางกลับบ้านให้ได้ ไม่รู้จะได้หรือไม่เนาะ ถ้าไม่ได้ เราก็จะไปที่หมอชิต นี่ก็ดูบรรยากาศ รถทัวร์ขนส่งผู้โดยสารจากหมอชิต ไปยังจังหวัดต่างๆที่สถานีขนส่งหมอชิต 2 ของกรุงเทพมหานคร หลังจากวันนี้ก็ได้เดินทางมาจากเชียงใหม่ ก็เดินทางไปดอนเมืองไปสุวรรณภูมิเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่อง กลับบ้านแต่ว่าไม่ทันเครื่องเครื่องหมดก่อน เวลาก่อนเลยไม่ได้ไปเลยต้องมาขึ้น ที่ตลาดที่ แม้โควิดจะระบาดแต่ว่าวิถีชีวิตการเป็นอยู่การดิ้นรนการต่อสู้ ของคนเราเพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่ดีอยู่ดีกินดีเพื่อความมีสุขก็ต้องดำเนินต่อไปบน ความเสี่ยงบนความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยให้ประชาชนจาก การศึกษาเดินทางกลับบ้านแล้วก็ โรค ท่านได้เมตตา ของคนเรา ที่ เดินทางมาส่งที่หากรุงเทพเดินทางกลับบ้าน ครับจะต้อง รถทัวร์ ก็เดินทางมาถึง ขุขันธ์แล้ว แล้วก็เดินทางกลับ บ้านเกิดเมืองนอนอำเภอขุขันธ์ มาด้วยความปลอดภัยด้วย รถนครชัยแอร์ แล้วก็มาส่ง ถึงขุขันธ์แล้วก็รถก็จะไปต่อที่ ศรีสะเกษด้วย First Class ของการเดินทางก็รับโล่รางวัล เดินทางถึงเมืองขุขันธ์ด้วยความปลอดภัย คุณพระรักษาปกป้องคุ้มครอง อยู่ดีมีสุขอยู่ดีปลอดภัย อยู่ดีมีสุขทุกท่าน